แน่นอนต่อไปนี้คือบทความความยาวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คำเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก Mercedes-AMG ที่เขียนเป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อและหัวข้อย่อย ในปี สองพันยี่สิบหก Mercedes-AMG ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการยานยนต์อีกครั้ง กับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่รวมความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะระดับสูงเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว รถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การพัฒนาจากรุ่นก่อนหน้า แต่เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดในแง่มุมของดีไซน์ วิศวกรรม และการตอบสนองต่อผู้ขับขี่อย่างไร้ที่ติ ด้วยเส้นสายที่ดูดุดันแต่หรูหรา การตกแต่งภายในที่พรีเมียม และขุมพลังที่ยากจะหาคู่แข่งทัดเทียมได้ สองพันยี่สิบหก Mercedes-AMG จึงเป็นมากกว่ารถยนต์ทั่วไป มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความเป็นผู้นำ รูปลักษณ์ภายนอกของรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ เอ เอ็ม จี เอาไว้ได้อย่างชัดเจนตั้งแต่กระจังหน้าแบบ Panamericana ที่มีลวดลายซี่แนวตั้งพร้อมโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ตรงกลางไฟหน้าแบบ Digital Light ที่ปรับลำแสงได้ตามสถานการณ์เพิ่มความปลอดภัยในทุกการขับขี่ บอดี้ที่ดูเพรียวลมแต่แฝงไปด้วยกล้ามเนื้อสะท้อนถึงพลังและความเร็ว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วลายใหม่ที่เน้นอารมณ์สปอร์ตช่วยเสริมความโฉบเฉี่ยวให้ตัวรถ ระบบช่วงล่างถูกปรับแต่งใหม่ให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและการขับเร็วบนทางด่วน ขณะที่สปอยเลอร์หลังและท่อไอเสียคู่ก็ยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณแห่งความแรงในสไตล์ เอ เอ็ม จี อย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร ความหรูหราและเทคโนโลยีจะต้อนรับคุณในทันที เบาะนั่งแบบ เอ เอ็ม จี Performance Seat หุ้มด้วยหนังนัปป้าคุณภาพสูงพร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัว พวงมาลัย เอ เอ็ม จี แบบใหม่ที่มาพร้อมปุ่มควบคุมโหมดการขับขี่ แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่แบบ MBUX Super Screen ที่เชื่อมต่อทั้งเรือนไมล์หน้าจอผู้ขับและหน้าจอผู้โดยสารด้านหน้าเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ ระบบเสียง Burmester สาม ดี Surround Sound สร้างบรรยากาศการขับขี่ระดับโรงละคร ส่วน Ambient Light รอบห้องโดยสารก็สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีให้คุณเลือกบรรยากาศตามอารมณ์ในแต่ละวัน หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ สองพันยี่สิบหก Mercedes-AMG คือระบบ เอ ไอ ขับเคลื่อนร่วมกับการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ขับ ทำให้รถสามารถเรียนรู้และปรับการทำงานตามสไตล์ของผู้ใช้งาน เช่นการปรับช่วงล่างให้เหมาะกับน้ำหนักเท้าเบรก หรือการเปลี่ยนเกียร์ให้smooth ขึ้นเมื่อรู้ว่าผู้ขับชอบการขับขี่แบบนุ่มนวล ไม่เพียงเท่านั้นระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะยังได้รับการอัปเกรดขั้นสูง เช่นระบบ Active Lane Change Assist ที่สามารถเปลี่ยนเลนได้อัตโนมัติโดยไม่ต้องจับพวงมาลัย ระบบ Active Parking Assist ที่จอดรถให้โดยไม่ต้องแตะเบรกและระบบ Highway Pilot ที่ช่วยขับอัตโนมัติในความเร็วสูงได้อย่างปลอดภัย ในด้านสมรรถนะรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ เอ เอ็ม จี สี่จุดศูนย์ วี แปด Biturbo รุ่นปรับจูนใหม่ที่ให้กำลังทะลุ หกร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ เอ เอ็ม จี S P E E D S H I F